สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็ผม มีวิธีดีๆมาบอกท่านผู้ชมนะครับคือวิธีรักษา รองช้ำอ่าใครที่เป็นรองช้ำอยู่นะครับท่านผู้ชม สามารถที่จะ ดูวิธีทำนี้และลองไปปฏิบัติดูนะครับท่านผู้ชมจะต้องดีขึ้นและก็หายอย่างแน่นอนนะครับ โอ้รองช้ำท่านผู้ชมอาการของมันนะครับ มันเหมือนเป็นฝีที่เท้าครับมันมันเหมือนแบบเป็น เป็นจุดที่เท้าบางคนก็เป็นหลายจุดบางคนก็เป็นจุดเดียวนะครับ เวลาเราเหยียบลงพื้นไปเนี่ย แรกๆก็ไม่เป็นไรครับสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกเจ็บครับเหมือนแบบว่าเราไปเหยียบตุ่มหรือเหยียบตะปูจืดมันจะปวดมากเลยนะครับทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เราเจ็บภายในนะครับ พอเป็นหนักๆเข้าก็เดินไปไกลไม่ได้นะครับเดินไปสักพักนึงเนี่ยโอ้โหต้องนั่งแล้วนะทรมานมากบางทียืนอยู่เฉยๆปวดเลยนะครับต้องหาที่นั่งนะฮะ บางทีนั่งยังไม่หายปวดเลยยังรู้สึกปวดตรงนั้นอยู่แค่เอามือไปกดตรงบริเวณที่เราปวดมันจะปวดมากครับ โอ้ยมันเหมือนแบบว่าเอาตะปูจิ้มเข้าไปครับปวดปวดแล้วปวดทรมานนะครับ ใครที่เป็นก็จะใช้ชีวิตลำบากนะครับบางคนเป็นเป็นหายหายครับบางคนไม่หายครับเป็นอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับรักษายังไงก็ไม่หายสักทีนะครับบางคนใช้วิธีใส่ถุงเท้า อ่ะใส่ถุงเท้าก็อาจจะช่วยบรรเทาได้ระดับหนึ่งบางคนใช้วิธีหารองเท้านุ่มๆหนาๆมาใส่ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่หายสักทีนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมีวิธีรักษาครับหายจริงๆนะผมเป็นมาแล้วผมใช้วิธีนี้รักษาหายหายแน่นอนครับเพียงแค่ท่านผู้ชมทำตามผมนะครับ รับรองว่าหายแน่นอนครับอ่ะเรามาดูวิธีรักษากันนะครับง่ายๆครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมไปหาบันไดบ้านนะครับบันไดหน้าบ้านบันไดในบ้านก็ได้นะครับบ้านใครมีบันไดก็โชคดีไปนะครับ คราวนี้ท่านผู้ชมอ่ะก็มายืนตรงบันไดใส่รองเท้าก็ไม่ต้องถอดนะครับใส่รองเท้านี่แหละคราวนี้ก็ยืนให้ส้นมันเลยเลยบันไดไปนะครับจากนั้น ก็เป็นสมมติเป็นข้างขวาครับขย่มข้างขวาขย่มให้น่องตรงนี้ตึงให้ได้นะครับขย่มไปประมาณสามสิบครั้งอย่าน้อยกว่านี้นะครับ ขย่มให้ได้สามสิบครั้งนะครับถ้าเป็นข้างขวาก็เอามือจับราวกระไดไว้นะครับแล้วขย่มนี้ครับขย่มให้มันลงไปให้น่องตรงนี้มันตึงขึ้นมาข้างบนให้ได้ให้มันตึงให้หมดนะครับ สามสิบครั้งขย่มไปนะครับถ้าเป็นข้างซ้ายก็ข้างซ้ายครับขย่มไปนะครับเห็นไหมขย่มขย่มให้ได้สามสิบครั้งขย่มให้น่องตึงให้ได้นะครับ ถ้าเป็นสองข้างก็สองข้างครับยืนสองข้างถ้าใครกลัวหล่นนะครับก็ทำสองข้างได้ครับแล้วขย่มไป ขย่มขย่มขย่มอย่างนี้นะครับพอขย่มสักพัก ให้ครบสามสิบแล้วก็แช่ครับให้มันตึงเซตหนึ่งนะเห็นไหมพอสามสิบครั้งก็ได้หนึ่งเซตครับแล้วก็แช่ให้มันตึงครับพอมันตึงเสร็จปุ๊บก็พักแป๊บหนึ่งครับอ่ามายืนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำใหม่ครับให้ได้สักสามเซต ให้ได้สักสามเซตนะครับขย่มนี้ พอครบสามสิบครั้งหรือเลยกว่านั้นก็ ปล่อยแช่ตึง อ่าพอตึงเสร็จก็พักทำแบบนี้ครับทุกวันนะครับ ทำทุกวันนะครับทำตอนไหนบ้าง สำคัญเลยคำถามนี้ ทำตอนเดี๋ยวแป๊บนึงท่านผู้ชมผมกล้อง กล้องตรงๆนะ ทำตอนไหนบ้าง ให้ท่านผู้ชมทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลยครับทำสี่เวลาเลยนะครับจะได้หายไวๆนะครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับรอบละสามสิบครั้งนะครับ สามสิบครั้งก็นับเป็นหนึ่งเซตหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับพอครบเซตก็แช่นะครับทำสักสามเซตนะครับ มันก็จะสร้างกล้ามเนื้อครับ มันจะสร้างกล้ามเนื้อน่องก่อนจากนั้นมันก็จะสร้างกล้ามเนื้อฝ่าเท้าครับทำให้ไอ้ที่เราเป็นรองช้ำไอ้ที่บวมไอ้ที่เหมือนแบบเป็นหูดเหมือนตาปลาเหมือนเป็นฝีในเท้าเหมือนเป็น คล้ายๆเป็นอะไรนะสิวหัวช้างในฝ่าเท้าอะไรพวกนี้เนาะ มันก็จะทำให้เราดีขึ้นครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อฝ่าเท้าเราแข็งแรงมากขึ้นครับเราก็จะหายโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับถ้าใครเป็นไม่มากนะทำประมาณไม่ถึงเดือนน่าจะหายนะครับถ้าใครเป็นมากเป็นมาหลายปีดีดักก็ไม่หายสักทีอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนถึงจะหายนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะดีขึ้นนะครับแล้วมันก็จะหายไปเองนะครับ คราวนี้สิ่งที่ควรรู้ก็คือมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับมันเกิดจากที่เรานั้นนะยืนนานครับยืนแช่นานๆแล้วก็ไปยกของบ่อยๆนะครับยกของหนักๆอ่ะนะยกของหนักๆยืนนานๆยกของหนักบ่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะเป็นรองช้ำสูงครับนะการวิ่งการกระแทกเช่นกันครับอาจจะทำให้คุณเป็นรองช้ำได้ภายใน รวดเร็วเลยครับเวลารวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังพวกนี้ให้ดีนะครับพยายามใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าหนาๆครับก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับใครชอบรายการนะครับอย่าลืมนะฮะตามมาที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ โดเนทเป็นกำลังใจให้กันได้จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับใครไม่สะดวก เลขบัญชีก็นี่ครับ YouTube มีปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจกดปุ่มหัวใจครับแล้วส่งคอมเมนต์มาสี่สิบบาทขึ้นไปก็สามารถสนับสนุนรายการดีๆแบบนี้ได้แล้วนะครับอ่าคราวนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมช่วยแชร์หน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ส่งคลิปนี้ไปยังผู้ป่วยที่เขาเป็นอยู่นะครับเขาจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองท่านผู้ชมได้บุญ เขาก็โชคดีนะครับช่วยแชร์หน่อยนะครับอ่าใครที่ยังขาดกำลังใจในการรักษาครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมอ่านคอมเมนต์ก่อนก็ได้นะครับคอมเมนต์ดีๆนะฮะใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะรู้สึกว่าเออมีคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเป็นจำนวนที่เยอะเราจะได้มีกำลังใจในการรักษาตัวเองนะครับไม่เสียเงินไม่ได้บาทเดียวนะลองทำอยู่ที่บ้านได้เลยครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหายได้กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับขยันทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังในการยืนนานด้วยนะครับอันนี้มันก็จะทำให้เรารักษาได้ง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายนี่คือผมไม่ได้มีวิธีรักษาแค่รองช้ำอย่างเดียวนะครับผมยังมีวิธีรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะฮะปวดสะโพกร้าวลงขาอะไรพวกนี้สะโพกหนีบเส้นประสาท อะไรประมาณนี้นะครับสลักเพชรจมเนี่ยนะครับ หมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับปวดในคอร้าวลงแขนเข้าใต้รักแร้ชาฝ่ามือจนมึนหัวแบบนี้ก็มีวิธีรักษานะครับเข่าเสื่อมมีวิธีรักษานะครับเข่าล็อกเข่าเสื่อม วิธีที่ผมจะบอกว่ารักษาก็คือคุณทำเองครับไม่ต้องมาให้ใครรักษาเลยตัวคุณเองรักษาตัวคุณเองเพียงแค่คุณทำตามคลิปที่ผมสอนคุณก็กลับมามีชีวิตใหม่ได้ กดติดตามครับแล้วจะเห็น คลิปที่รักษาแบบนี้นะกดติดตามช่องผมก่อนนะคุณจะเห็นวิธีรักษาเยอะแยะนำไปทำนำไปเผยแพร่ต่อได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับสถานที่บำบัด ของผมได้เปิดทำการแล้วนะครับอยู่ตรงกลางเมืองอุตรดิตถ์เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับก็อยู่ เยื้องๆกับร้านสุธีเครื่องดื่มกลางเมืองอุตรดิตถ์ครับเปิดตั้งแต่เที่ยงวันนะครับจนไปถึงเย็นนะครับรักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ได้บาทเดียวมากันได้ครับจังหวัดใกล้เคียงอุตรดิตถ์มาได้เลยครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ